เทคนิคการจำโครงสร้าง 12 tense ในภาษาอังกฤษ เชื่อว่าหลายคนเลยนะคะ ยังคงจำโครงสร้าง 12 tense ในภาษาอังกฤษไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝ้ายจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆ ที่ทำให้เราจำโครงสร้างได้ทั้งหมด 12 tense กันเลยค่ะ ก่อนอื่นฝ้ายจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ 4 กลุ่มกริยาต่อไปนี้นะคะ ในกลุ่มที่ 1 ชื่อว่า verb to be กลุ่มที่ 2 ชื่อว่า verb to have กลุ่มที่ 3 verb to do และกลุ่มที่ 4 คือ verb ทั่วไปหรือ verb อื่นๆ ที่ไม่ใช่ verb to be verb to do แล้วก็ verb to have นั่นเองนะคะ ในแต่ละกลุ่มนี้เขาจะมีช่องต่างๆ เราเริ่มต้นที่ verb to be กันก่อน verb to be ถ้าเราใช้เขาในรูปช่องที่ 1 เราก็จะได้คำว่า is หรือ am หรือ are แล้วแต่ประธานนั่นเอง ส่วนถ้าเราใช้ verb to be แบบที่เป็นช่องที่ 2 อยู่ในรูปกริยาช่อง 2 เราก็จะได้เขาในรูป was หรือ were โดยที่ is กับ am จะเปลี่ยนเป็นคำว่า was ส่วน are เปลี่ยนเป็นคำว่า were นั่นเอง verb to be ช่องที่ 3 อันนี้อาจจะต้องดอกจันนิดนึงเพราะหลายคนไม่รู้นะคะ นั่นก็คือคำว่า been ส่วน verb to be ในช่องกริยาไม่ผัน เราเรียกเขาว่า verb to be เพราะฉะนั้นในช่องไม่ผันเราได้คำว่า be น่าจะได้กันแล้วสำหรับกริยากลุ่มแรก กลุ่มที่ 2 ที่เราจะพูดถึงก็คือ verb to have verb to have ในรูปกริยาช่อง 1 เราได้คำว่า has หรือ have แล้วแต่ว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์นะคะทำเป็นช่อง 2 verb to have ในช่อง 2 เราได้คำว่า had และเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นกริยาช่อง 3 สำหรับ verb to have ก็เป็นคำว่า had เหมือนกัน ในส่วนของกริยาไม่ผัน verb to have เราเรียกเขาว่า verb to have ช่องไม่ผันคือคำว่า have ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ กลุ่มที่ 3 ก็คือ verb to do ค่ะ verb to do ที่อยู่ในรูปกริยาช่อง 1 เราได้ 2 ตัวค่ะ คือคำว่า does หรือคำว่า do ถ้าเป็นกริยาช่อง 2 เราก็จะใช้คำว่า did นั่นเอง ไม่ว่าประธานจะเป็นใครเราก็เลือก did ได้เลย และในรูปกริยาช่อง 3 เราจะได้คำว่า done และสำหรับ verb to do ที่อยู่ในรูปกริยาไม่ผันก็คือคำว่า do นั่นเองนะคะ ง่ายมากเลยสำหรับ 3 กลุ่มนี้ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มกริยาทั่วไป หรือกริยาอื่นๆ ที่ไม่ใช่ verb to be verb to have หรือ verb to do การกระทำต่างๆ คำว่าชอบ คำว่าต้องการ คำว่าดื่ม คำว่าดูหนัง คำว่าเรียนหนังสือ ทุกคำเลยนะคะ เวลาเราใช้เขาในรูปกริยาช่องหนึ่ง เราก็ต้องคิดว่าตัวเขาจะเติม s หรือไม่เติม s เพราะฉะนั้นฝ้ายให้คำว่า work เป็นตัวแทนของกริยากลุ่มนี้เนาะ แปลว่าทำงานนะคะ ฝ้ายก็เขียนไปเลย works แบบเติม s หรือ work แบบไม่เติม s แล้วแต่ว่าประธานเป็นเอกพจน์ หรือพหูพจน์ ในรูปกริยาช่อง 2 คำว่า work นี้ทำเป็นกริยาช่อง 2 โดยการเติม ed worked และเช่นเดียวกันกริยาช่อง 3สำหรับกริยาที่มีการเติม ed ก็จะเป็น worked ตามเดิม ส่วนกริยาแบบที่ไม่ผัน เราต้องการคำว่าทำงาน เพราะนั้นช่องไม่ผันก็คือคำว่า work ตัวเดียว ไม่ต้องคิดเลยว่าจะเติม s หรือไม่เติม s หรือจะเติม ed ไหม ไม่ต้องเติมสิ่งใด ๆ เลย ถ้าเราเข้าใจกริยา 4 กลุ่มนี้แล้วนะคะ เราจะพูดถึงโครงสร้างที่เราจำเป็นจะต้องจำได้ เพื่อนำมาประกอบทั้งหมด 12 tense นะคะ tense ก็คือโครงสร้างของกริยาค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยน tense ไปนะคะ ก็จะมีผลทำให้ช่วงเวลาของการกระทำนั้นเปลี่ยนไป หรือรูปแบบการกระทำกริยานั้นไม่เหมือนเดิมนั่นเองเนาะฝ้ายจะแบ่งในส่วนของ tense ออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ในส่วนแรกจะเป็น tense ที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาเนาะ ซึ่งช่วงเวลาจะแบ่งออกเป็นปัจจุบัน อดีต อนาคตนะคะ โครงสร้างของ tense ปัจจุบันเราจะใช้กริยาช่อง 1 ค่ะ โครงสร้างของ tense อดีตเราใช้กริยาช่อง 2 และโครงสร้างของ tense ในอนาคตเราไม่ใช้กริยาช่อง 3 แต่เป็นคำว่าจะตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า will แล้วตามด้วยกริยาแบบที่ไม่ผัน เพราะฉะนั้นใครเข้าใจตรงไหนผิดอยู่ระวังดีๆ อันที่ 2 ก็คือโครงสร้างที่บ่งบอกลักษณะของการกระทำค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 อย่างนะคะ อย่างแรกเราเรียกเขาว่า simple simple แปลว่าเรียบง่าย เรียบง่ายแต่ไม่มีโครงสร้างเลยอ่ะมีค่าเป็น0นะคะ simple ไม่มีโครงสร้าง อันที่ 2 คือ continuous ค่ะ continuous จะมีโครงสร้างเป็น verb to be ก่อน 1 ตัว แล้วตามด้วยกริยาเติม ing จะต้องมาคู่กันเสมอนะคะ ไม่สามารถใช้ verb ing โดดๆได้ ต้องมี verb to be ขึ้นหน้าเขาด้วย ถัดมาที่ 3 ชื่อว่า tense perfect ค่ะ tense perfect มีโครงสร้างคือ verb to have ก่อน 1 ตัวนะ แล้วตามด้วยกริยาช่อง 3 กริยาช่อง 3 อยู่หลัง verb to have เสมอนะคะ และสุดท้ายก็คือ perfect continuous ฝ้ายเขียนเป็นตัวย่อเอานะคะ ตัวนี้จะมีโครงสร้างที่ยาวนิดนึงก็คือ verb to have been และตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างหลักที่ฝ้ายอยากให้ทุกคนจำภาพเขาได้ค่ะ ก็คือปัจจุบัน อดีต อนาคต ซึ่งแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลา ในส่วนของการกระทำเราก็จะโฟกัสไปที่ continuous แล้วก็ perfect กับ perfect con นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะใช้โครงสร้างหลักเหล่านี้ไปประกอบ tense ในตารางต่อไปนี้เลย ตารางนี้นะคะ ทุกคนลองตีตารางตามฝ้ายดูได้เลยเนาะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะแบ่งออกเป็นกาลเวลาค่ะ ก็คือ present คือปัจจุบัน โครงสร้างคือกริยาช่อง 1 past คืออดีต โครงสร้างคือกริยาช่อง 2 future โครงสร้างในอนาคตยังจำกันได้ไหม เราใช้ will ตามด้วยกริยาที่ไม่ผันนั่นเองนะคะ ในส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะ คือกริยาที่บ่งบอกลักษณะของการกระทำ simple ไม่มีรูปจำได้ไหม continuous เรามี verb to be แล้วตามด้วยกริยาแบบเติม ing perfect เราใช้ verb to have ตามด้วยกริยาช่องไหนนะ ช่อง 3 ค่ะ ส่วน perfect con เราใช้ have been แล้วตามด้วยกริยาเติม ing นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้โครงสร้างเมื่อกี้ที่เราได้เรียนรู้ไปมาประกอบเป็น tense เนาะ เริ่มต้นที่ simple tense กันก่อนเลย simple tense ไม่มีโครงสร้างเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ present simple เราเอากริยาช่อง1นะคะ มาใส่ในช่อง present simple ได้เลย เช่นเดียวกัน past simple simple ไม่มีโครงสร้างเราก็ใช้กริยาช่อง 2 เป็น tense past simple ได้เลย และเช่นเดียวกัน future simple เราก็จะได้ will ตามด้วยกริยาไม่ผันนั่นเอง ถัดมาในส่วนของ continuous tense นะคะ โครงสร้างคือ verb to be ตามด้วยกริยาเติม ing ถ้าเราต้องการ present continuous เราเอา verb to be ให้อยู่ในรูปกริยาช่อง 1 โอเคไหมซึ่ง verb to be ช่อง 1 คือ is หรือ am หรือ are แล้วก็ต่อด้วยกริยาเติม ing โครงสร้างที่เราจะได้ก็คือ is หรือ am หรือ are แบบนี้แล้วตามด้วย verb ing ง่ายมาก เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราต้องการ past continuous นะคะ แปลว่าเราต้องเปลี่ยน verb to be ตรงนี้ให้เป็นกริยาช่อง 2 เราได้คำว่า was หรือ were แล้วตามด้วยตรงนี้อย่าลืมด้วยเอาลงมาค่ะ verb ing ถัดมา future continuous future เราต้องมีคำว่าจะก่อนคือคำว่า will 1 ตัวนะ เสร็จแล้วเราต้องการ verb to be แต่อยู่ในช่องไม่ผัน อยู่หลัง will อยู่ในรูปไม่ผันเท่านั้น verb to be ช่องไม่ผันคือคำว่า be เราได้ will be แล้วอย่าลืมกริยาเติม ing ด้วยตัวสุดท้าย ถัดมาที่ perfect tense นะคะ โครงสร้างยังจำกันได้ไหม have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เราอยากได้ present perfect เราเปลี่ยน verb to have เป็นกริยาช่อง 1 ได้คำว่า has หรือ have เลย แล้วตามด้วยกริยาช่อง 3 ถ้าเราต้องการ past perfect เราก็เปลี่ยน verb to have ให้เป็นกริยาช่อง 2 นะ เปลี่ยน verb to have ตรงนี้เป็นกริยาช่อง 2 ได้คำว่า had แล้วตามด้วยกริยาช่อง 3 เอามาด้วยนะคะ future perfect ค่ะ future จะต้องมีคำว่า will ก่อน will เสร็จปุ๊บหลัง will ตามด้วยกริยาไม่ผัน กริยาไม่ผันเนี่ยคือ verb to have เพราะฉะนั้นเราจะได้คำว่า have อยู่ในรูปไม่ผัน will have แล้วตามด้วยกริยาช่อง 3 ง่ายมากๆ ตอนนี้เราเหลือแค่คอลัมน์สุดท้ายที่เป็น perfect continuous tense แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนถ้าเป็น present perfect continuous เราก็เปลี่ยน verb to have ตรงนี้ให้เป็นกริยาช่อง 1 นั่นก็คือคำว่า has หรือ have ก็ได้ ต่อด้วยคำว่า been แล้วก็ต่อด้วยกริยาแบบเติม ing ในส่วนของ past perfect continuous เราเปลี่ยน verb to have เป็นกริยาช่อง 2 ตรงนี้ใช่ไหม ได้คำว่า had been แล้วต่อด้วยกริยาเติม ing สุดท้าย future perfect continuous future จะต้องมีคำว่าจะคือ will แล้วไงต่อคะ เราต้องการ verb to have อยู่ในรูปไม่ผัน will ลากลงมาเลยค่ะ will แล้วก็ have been ตามด้วยกริยาเติม ing นั่นเองนะคะ แค่นี้เท่านั้นเองทุกคนก็จะได้โครงสร้างทั้งหมด 12 tense ในภาษาอังกฤษไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปจนจบนะคะฝ้ายแนะนำเลยว่าลองตีตารางแล้วเขียนโครงสร้างแบบนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เพื่อเป็นการ make sure ทำให้ตัวเองมั่นใจว่าฉันจำทั้งหมด 12 โครงสร้าง tense ในภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ และถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าแต่ละโครงสร้างของ tense แล้วใช้เมื่อไหร่ ใช้ในสถานการณ์ไหน ให้พิมพ์คำว่าอยากรู้ที่คอมเมนต์มาบอกฝ้ายข้างล่าง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปแบ่งปันเพื่อน ๆ กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ